สวัสดีครับ วันนี้ผมและเพื่อนๆจะมานำเสนอเรื่องความไม่เสมอภาคทางบุคลากรและอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ ก่อนอื่นเรามาแนะนำสมาชิกก่อนนะครับ สมาชิกกลุ่มจะมีทั้งหมด 7 คนนะครับ มีดังนี้ครับ 1 2 2057 พีระพันธ์พันธ์ภักดี 2086 ภานุสุรกำแหง 2091 ศักดิ์สิทธิ์แสงจันดี 2092 อนวัฒน์ดำคำ 2100 วรเทพเติมสิริรัตน์ 2101 สุรวัฒน์นิธิกุล 2103 ณัฐพลปัญจระ ต่อไปเรามาเข้าถึงเนื้อหากันเลยนะครับ ก็ในปัจจุบันนะครับ บุคลากรทางการแพทย์ และอุปกรณ์ทางการแพทย์ในภาครัฐ ได้มีจำนวนที่น้อยกว่าความต้องการของสังคมนะครับ เนื่องด้วยประชากรในหลาย ๆ พื้นที่มีจำนวนที่เพิ่มขึ้นในทุกพื้นที่ ทั้งพื้นที่ตัวเมืองและพื้นที่ห่างไกลทำให้การบริการทางด้านการแพทย์ มีไม่เพียงพอต่อความต้องการของสังคมในปัจจุบันครับ
ครับต่อไปจะเป็นรายละเอียดของปัญหานะครับ ปัญหาแรกก็คือปัญหาการเข้าถึงบริการสาธารณสุขส่วนบุคคลนะครับ 1ก็คือสถานภาพทางสังคมหรือ Social Status นะครับ เช่น เพศ ภาษา เชื้อชาติ ซึ่งอาจมีผลที่ให้เป็นอุปสรรคในการเข้าบริการสาธารณสุขนะครับ 2. ทุนทางสังคมหรือ Social Capital กล่าวคือ การมีคนใกล้ชิดอย่างครอบครัว เพื่อน ญาติ คอยให้คำแนะนำเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงบริการสาธารณสุขนะครับผม ต่อไป 3. ทุนมนุษย์หรือ Human Capital เช่น การศึกษา อาชีพ สวัสดิการ ซึ่งมีผลต่อคุณภาพของบริการที่ได้รับจากสถานบริการนะครับ ปัญหาต่อไปนะครับจะเป็นปัญหาเชิงระบบ ในประเทศไทยนะครับมี 3 ระบบที่ครอบคลุมคนเกือบทั้งประเทศ ได้แก่ระบบประกันสุขภาพหรือบัตรทอง สวัสดิการข้าราชการ หรือระบบประกันสังคมนะครับ ซึ่งมีหน่วยงานที่รับผิดชอบต่างกัน ส่งผลต่อการจัดสรรงบประมาณ สิทธิประโยชน์ในการได้รับบริการ เช่น สิทธิบัตรทอง ซึ่งวิธีจ่ายรายหัวนะครับ เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3,959 บาทต่อหัว โดยมีผู้ใช้สิทธิ์ประมาณ 48 ล้านคนครับ ขณะที่สิทธิสวัสดิการข้าราชการเนี่ยใช้วิธีการจ่ายรายบริการเนี่ยเฉลี่ยแล้ว 15,000 ต่อหัว โดยครอบคลุมข้าราชการอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านคนครับ ส่วนรวมถึงสิทธิข้าราชการครอบคลุมไปถึงคนในครอบครัวด้วย การใช้ยานอกบัญชีหลัก และหัตถการที่มีคุณภาพกว่าสิทธิการรักษาทั้งสองนะครับผม
ปัญหาเชิงโครงสร้าง ขณะนี้การบริหารงานด้านสาธารณสุขของไทย ประกอบไปด้วยโรงพยาบาลที่อยู่ภายใต้กระทรวงสาธารณสุข โดยกรมการแพทย์ทั้งหมด 18 แห่ง โรงพยาบาลส่วนภูมิภาคได้แก่โรงพยาบาลศูนย์ 34 แห่ง โรงพยาบาลเฉพาะทาง 26 แห่ง โรงพยาบาลทั่วไป 87 แห่ง โรงพยาบาลชุมชน 788 แห่ง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 9,769 แห่ง นอกจากนี้ยังมีโรงพยาบาลที่สังกัดอื่นๆ เช่น สังกัดกระทรวงกลาโหม กระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงมหาดไทย รวมไปถึงโรงพยาบาลเอกชน อย่างไรก็ตามโรงพยาบาลเหล่านี้ไม่ได้ถูกจัดสรรให้ครอบคลุมให้ประชาชนเข้าถึงได้อย่างเพียงพอ หรือบางสถานบริการก็ไม่มีศักยภาพด้านต่างๆ เพียงพอต่อการรักษาที่ครอบคลุมทุกด้าน
ปัญหาการส่งต่อผู้ป่วย ส่วนใหญ่ปัญหาที่พบได้แก่ การส่งต่อผู้ป่วยที่ไม่สามารถข้ามขั้นตอนที่กำหนดไว้ได้ ซึ่งมีความซับซ้อนล่าช้า การประเมินความเสี่ยงของผู้ป่วยแต่ละคน การสื่อสารและบริการที่ต่อการส่งต่อผู้ป่วยไปรักษา โดยเกิดจากการเปลี่ยนโครงสร้างการบริหารและระบบหลักประกันสุขภาพที่ไม่ชัดเจน ขาดการเชื่อมโยงกันระหว่างเครือข่ายบริการรักษา เหล่านี้ทำให้ผู้ป่วยบางส่วนมีภาพจำเกี่ยวกับสถานบริการทางการแพทย์ขนาดเล็ก ว่ามีศักยภาพเพียงแค่การรักษาโรคทั่วไป จ่ายยาให้สำหรับโรคเรื้อรัง ส่งผลให้ผู้ป่วยเลือกที่จะไปรักษาที่โรงพยาบาลในระดับที่สูงกว่า จนทำให้เกิดความแออัด เช่น โรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่
และสำหรับรายละเอียดของปัญหาด้านห้องพักที่ไม่ได้มาตรฐาน เนื่องจากปัญหาด้านงบประมาณที่จำกัด โรงพยาบาลในระบบสาธารณสุขจะมีแหล่งที่มาของรายได้หลัก ได้แก่ 1. สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช. 2. ประกันสังคม 3. กรมบัญชีกลาง 4. กองทุนผู้ประสบภัยจากรถยนต์ และ 5. ค่ารักษาพยาบาลจากผู้ป่วยโดยตรง อย่างไรก็ดี โรงพยาบาลบางแห่งยังพบกับปัญหาด้านงบประมาณไม่เพียงพอ มีปัญหาหนี้สินจำนวนมาก ซึ่งเงินที่ได้จากการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลรายหัว ที่นำมาใช้ไม่ใช่สำหรับค่ารักษาพยาบาลเพียงอย่างเดียว แต่มีเงินเดือนบุคลากรทางการแพทย์ และการบริหารจัดการ
ความไม่เสมอภาคที่เกิดขึ้นจากปัญหาดังกล่าวนะครับ หนึ่งคือขาดอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นในพื้นที่ห่างไกลมีโรงพยาบาลที่มีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือเฉพาะที่จำเป็นไม่เพียงพอต่อประชากร หรือในบางอาการก็ไม่มีอุปกรณ์ดังกล่าว จึงทำให้ต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลที่มีอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการรักษาครับสองคือความหนาแน่นของคนไข้ครับ เมื่อการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลใหญ่ ๆ เป็นปัญหาในการจัดการแล้วนั้นปัญหาที่ตามมา คือประชากรผู้ป่วยที่ต้องเดินทางมาจากหลาย ๆ พื้นที่ เพื่อมาทำการรักษาทำให้ประชากรผู้ป่วยรวมตัวกัน ในที่เดียวทำให้บุคลากร การแพทย์และอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการรักษานั้นไม่เพียงพอครับ 3. ความเครียดจากบุคลากรครับ เพราะด้วยจำนวนผู้ป่วยที่มากกว่าบุคลากรทำให้ บุคลากรทางการแพทย์ต้องทำงานที่หนักขึ้นและเยอะขึ้น ซึ่งไม่คุ้มกับอัตราค่าจ้างที่ได้รับครับทำให้เกิดความเครียดและรู้สึกว่าไม่มีความสุขในการทำงาน บุคลากรการแพทย์ในภาครัฐจึงเลือกที่จะทำงานกับภาคเอกชน ซึ่งมีรายได้ที่ดีกว่าครับ
หัวข้อสุดท้ายนะครับ แนวทางการแก้ไขปัญหาความไม่เสมอภาคของบุคลากรและอุปกรณ์ทางการแพทย์ 1นะครับ การจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็น การมีอุปกรณ์ทางการแพทย์เพียงพอและทันสมัย ไม่เพียงแต่ช่วยลดจำนวนผู้ป่วยที่แออัดในโรงพยาบาลใหญ่ ยังช่วยลดภาระงานของบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งนำไปสู่การลดอัตราการลาออก และที่สำคัญคือ ช่วยให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงการรักษาใกล้บ้านได้โดยไม่ต้องเดินทางไปในเมือง ซึ่งช่วยลดความเหนื่อยล้าและเพิ่มโอกาสในการฟื้นตัว 2นะครับคือการลดภาระงานที่ไม่จำเป็น ควรจัดการภาระงานของแพทย์พยาบาลและทีมบุคลากรอย่างชัดเจน โดยลดภาระงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับการรักษา เช่น งานด้านเอกสาร งานด้านคุณภาพโรงพยาบาล และหาบุคลากรที่เหมาะสมมาทำหน้าที่เหล่านี้แทน เพื่อให้ทีมสามารถทุ่มเทเวลาไปกับการดูแลผู้ป่วยได้อย่างเต็มที่ 3นะครับคือการเพิ่มค่าตอบแทนจากงบประมาณของโรงพยาบาล โรงพยาบาลควรมีนโยบายเพิ่มค่าตอบแทนแก่บุคลากร โดยใช้งบประมาณและระเบียบที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อสร้างแรงจูงใจในการทำงานอย่างต่อเนื่อง 4นะครับ การสนับสนุนจากรัฐบาล รัฐบาลควรมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนงบประมาณแก่โรงพยาบาลทุกระดับ เพื่อให้สามารถปรับค่าตอบแทนแก่บุคลากรได้อย่างทั่วถึงและยุติธรรม 5 คือการลดเวลาการทำงานของแพทย์ แพทย์หลายท่านยังทำงานต่อเนื่องนาน 24 ชั่วโมง ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพทั้งกายและใจ ดังนั้นควรมีการปรับเวลาการเข้าเวรให้เหมาะสม เพื่อให้แพทย์มีเวลาพักผ่อนเพียงพอ และสามารถให้บริการได้อย่างมีคุณภาพ 6 นะครับคือการส่งเสริมบุคลากรในพื้นที่ชนบท ควรมีการจัดสรรค่าตอบแทนและสวัสดิการที่เหมาะสมให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่ชนบท เพื่อสร้างแรงจูงใจในการเลือกลงพื้นที่เหล่านี้หลังเรียนจบ และลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลของประชาชนในพื้นที่ชนบท ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับ หวังว่าแนวทางเหล่านี้จะเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาระบบสาธารณสุขให้ดีขึ้น ขอบคุณมากครับ